สวัสดีครับ มาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ โบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้ก็พบเจอกันในวันที่ 17 นะครับของเดือนกันยายนนะครับ โตโยต้าคันนี้นะครับผมก็ได้ลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับคุณลูกค้านะครับ ก็ยังไม่เจอเจ้าของนะครับ วันนี้ผม จะขออนุญาต มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ตามหาเจ้าของคันนี้นะครับ คุณลูกค้าก็สามารถที่จะช่วยแชร์ให้ผมได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่มีรถ คันเก่าอยู่ อยากจะ ลองมาใช้ Toyota Corona ท้ายโด่งก็ นำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนได้นะครับ คุณลูกค้าเรามารับชมบรรยากาศรอบๆคันกันเลยนะครับ สีสวยครับ สีสวย 80% ถึง 90% ได้เลยนะครับ ไม่มีชนหนักครับ เครื่องดีมากนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ยางดอกเต็มๆนะครับ ปี 2021 นะครับ นะฮะทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ซื้อไปคุณลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนยางให้เปลืองตังค์เลยนะครับ ยางสามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับ ภาษีครับ ยิงยาวถึงปีหน้าครับ 2569 นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ใช้งานแบบยาวๆนะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากนะครับ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับ นี่เลยครับ ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับคุณลูกค้านะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังอยากจะได้รถราคาหลักหมื่นนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ เอาไปวิ่งต่างจังหวัดวิ่งทางไกลๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยครับ นะฮะ ดูภายในกันเลยครับ ภายในสวยๆครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ ภายในกว้างนะครับ กว้างขวางมากๆเลยนะครับ นั่งสบายๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับ ประตูหน้าฝั่งซ้ายครับ เบาะคู่หน้าครับ เครื่องเสียงมีนะครับ ใช้งานได้นะครับ เล่น CD ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น USB ก็ได้นะครับ หลังคาครับ สวยๆครับ ไม่มีผุนะครับ สีสวย 80% ถึง 90% นะครับ ไม่มีผุ ไม่มีแตกร้าวนะครับ ด้านหลังครับ มาดูฝั่งขวากันต่อครับ สวยๆกันเลยครับ ได้ล้อแม็กแท้ด้วยนะครับ ล้อแม็กแท้ของ Toyota นะครับคุณลูกค้า ดูข้างในกัน คันที่แล้วนะครับ สีเขียวผมก็ ขับไปส่งลูกค้าที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมนะครับ ขอบคุณลูกค้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ เหลือคันเดียวนะครับคุณลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับคุณลูกค้า เอาไปใช้งานกันคุ้มๆครับ กระจกใช้ได้ครบแอร์เย็นฉ่ำเครื่องดีพวงมาลัย power เครื่องเสียงใช้งานได้ครบครับคุณลูกค้า นะฮะ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้าย มาดูด้านท้ายครับ อึ๊บ นี่เลยสวยๆครับ ฝาท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ โตโยต้ายังอยู่นะครับ ยางอะไหล่ มีให้ครบครันนะครับผมนะครับแม่แรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมไฟยาวไฟทับทิมนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับโตโยต้ายังอยู่นะครับ นี่เลยครับ ห้องเครื่องสวยๆครับ CA 16 วาล์วนะครับ EFI นะครับ 1,600 cc นะครับ ตัวนี้เป็นตัวประหยัดน้ำมันเลยนะครับ คานหน้าเดิมแท้ครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องครับ มาดูกันว่าการรีวิวครั้งที่ 2 จะอยู่อีกกี่วันนะฮะคุณลูกค้า สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ เครื่องบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับคุณลูกค้า สมบูรณ์มากๆนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องดีไม่ดังไม่ไอไม่ควันไม่มีหยดเยิ้มนะครับสมบูรณ์มาก ใช้งานกันอีกยาวๆครับ ขออนุญาตปิดครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับ Toyota Corona ท้ายโด่งนะครับคุณลูกค้าคันนี้จดทะเบียนปี 2537 นะครับ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ CA 16 วาล์ว EFI นะครับ ระบบเกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน พรบภาษีไม่ขาดนะครับลูกค้านะคันนี้จัดราคาคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะครับ กับราคาแค่ 49,000 บาทนะครับคุณลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้เลยครับ 49,000 บาท มาดูตัวจริงได้ที่นครราชสีมานะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับ ผมก็มีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ คุณลูกค้าครับสนใจโทรเข้ามานะ 0855754369 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ที่ 0830005440 นะครับ 49,000 บาทนะครับ โทรมาได้เลยครับคุณลูกค้าโอเคครับ วันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับคุณลูกค้าไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ